สวัสดีครับ เอส เค ครับ คลิปนี้นำเสนอในเรื่องของการอบรมพื้นฐานรถไฟฟ้าในรุ่นที่สอง รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเราจัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาปี หกสาม รุ่นที่สองเราจะจัดขึ้นในวันที่วันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม นะฮะเวลาตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบหกจุดสามศูนย์ ที่ห้องอบรม สกายเทคชอป อยู่สี่แยกท่าอิฐนะครับ ค่าอบรมนะครับก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมอาหารกลางวัน แต่ถ้าชำระมาก่อนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จ่ายเพียง สองพันห้าร้อย บาท ถ้าชำระหลังวันที่ ยี่สิบห้า ก็ สองพันเก้าร้อย บาท ถ้าชำระหน้างานก็ สามพันห้าร้อย บาทเต็ม นะครับสำหรับผู้บรรยายนะครับก็จะเป็นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์วงศ์ยืน เป็น อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านยานยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับสำหรับในหัวข้อของการบรรยายนะครับ ก็จะ ให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักการของรถไฟฟ้า นะฮะ ในส่วนของส่วนประกอบที่สำคัญต่างๆ แล้วก็จะนำเสนอในเรื่องของหลักการทำงานของส่วนประกอบที่สำคัญต่างๆนะถัดมาจะเป็นในเรื่องของการซ่อมบำรุงเบื้องต้น นะครับ หรือแม้กระทั่งการ เปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆนะครับ หัวข้อถัดมานะครับเป็นเรื่องของในเรื่องของอุปกรณ์และเครื่องมือพิเศษในการซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้า เนื่องจาก มีเรื่องของกระแสไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ต้อง ทำงานโดยมีอุปกรณ์พิเศษบางอย่าง นะครับ ให้ปลอดภัย หัวข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของการทำงานทำงานนั่นเองนะครับ ว่า จะทำการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆโดยมีกระบวนการอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง อาจจะมีข้อแตกต่างไปจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันทั่วไปนะครับ ในเรื่องของส่วนประกอบของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่เราเข้าใจนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ แบตเตอรี่นะครับ ในเรื่องของชุดขับเคลื่อน ชุดมอเตอร์ นะครับ ในเรื่องของอินเวอร์เตอร์และชุดควบคุมการชาร์จไฟนะครับ หลักๆ ตรงนี้เราจะได้เรียนรู้หลักการต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับ การ แก้ไขปัญหาต่างๆของรถไฟฟ้าและข้อควรระวังต่างๆ ซึ่ง ตอนนี้รถไฟฟ้าก็ กำลังเป็นกระแสที่นิยมนะครับ แล้วก็ในอีกไม่นานนะครับ ก็ จะเข้ามาแทนที่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญนะครับสำหรับผู้สนใจหรือผู้ประกอบการเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องตรงนี้ แล้วก็ไปวางแผนในอนาคตข้างหน้าว่าเราจะ ทำงานตรงนี้กับรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไรนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ สกายเทคชอป นะครับ ตรงที่คลิปเราจะมีเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ครับ สกายเทคชอป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ